สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีพิจิกค่ะ ในช่วงเดือนเมษายน 2565 นะคะ ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดวันที่ 23 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายน ก็ ดวงนี้ค่ะเป็นดวงโดยทั่วไป มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นกันนะคะ โอเค มาดูกันค่ะว่าชาวราศีพิจิกในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน The Justice Queen of Cup ค่ะราชินีถือถ้วย Five of Pentacles 5เหรียญ The High Priestess Two of Cups 2ถ้วย ชาวราศีพิจิกนะคะไอ้สว่า ช่วงที่ผ่านมา ก็ค่อนข้างมีความอารมณ์อ่อนไหวหรือว่าคุณมีความคิดถึงนึกถึงความรักความสัมพันธ์อะไร ก่อนหน้านี้ไหมคะคือแต่ว่ามันเหมือนเป็นอารมณ์ที่ มันเก็บความรู้สึกไว้อยู่ข้างในอ่ะหรือแบบที่ผ่านมา คุณต้องการความรัก หรือความเท่าเทียมในเรื่องของความสัมพันธ์จากคนคนนึงแหละแต่ว่าสิ่งที่ได้มาแต่ว่าเหมือนคุณถูกเอาเปรียบความรักความสัมพันธ์นะแล้วมันทำให้แบบ เสียใจค่ะเสียความรู้สึกแล้วก็ เหมือนอารมณ์ประมาณว่าเรามีความรักเรารู้สึกดีกับเขาเราจริงใจกับเขาเรามอบตัวให้กับเขาแต่ทำไมสิ่งที่ได้มามัน กลับกลายเป็นตัวเองมาบอบช้ำกลับกลายเป็นตัวเองมาแบบมาเสียความรู้สึก หรือเหงาๆยังไงไม่รู้เหมือนขาดอ่ะ มันเป็นการที่แบบว่า คุณเติมเต็มให้เขาได้แต่สิ่งที่เขาให้กับคุณมามันไม่เติมเต็มคุณอะนะคะแล้วมันก็ ดูขาดยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าคุณยังรู้สึกยังมีความคิดถึงคนคนนี้อยู่ เพราะคุณรู้สึกว่า คนคนนี้เป็นคนที่คุณ ค่อนข้างจะแบบผูกพันหรือคุณรู้สึกว่าไอ้นี่มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยที่แบบว่าทำไมฉันถึงลืมไม่ได้แต่แบบสิ่งที่ฉันได้จากเขาก็ไม่เคย เป็นอะไรที่ดีกับฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ ไอ้สองคุณต้องการความยุติธรรมในความสัมพันธ์แหละแต่สิ่งที่ได้มาจากก่อนหน้านี้จากคนคนนี้มันไม่ค่อยโอเค ก็เลยแบบมีความคิดถึงที่แบบว่ามันจะมีโอกาสที่จะได้สักนิดนึงไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆมันเหมือนกับใจคุณก็ยังมีความรู้สึกที่ผูกพันแล้วก็ยังรักเขาอยู่ คนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงอะนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างมาดูกัน Three of Pentacles 3เหรียญ Seven of Swords 7ดาบ The Temperance Six of Swords 6ดาบ Four of Cups ค่ะ4ถ้วย คนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงอะนะคะ มันน่าจะเป็นอารมณ์ที่ อยู่ห่างๆปะแบบอาจจะยังไม่ได้มีการเข้าหาอะไร เพราะว่ารอให้สถานการณ์ต่างๆมันดีกว่านี้ไหมหรือแบบมันเป็นอารมณ์ที่ว่า เหมือนอยากมาหาอยากคุยแหละแต่แบบ ทำไมความสัมพันธ์ถึงแบบเขารู้สึกว่า เหมือนต้องนิ่งก่อนหรือแบบ กลัวการถูกเพิกเฉยอะบางทีคนคนนี้อาจจะทำอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อย เปิดเผยอะไรกับคุณไหมอะความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเจ็ดดาบมันอาจจะแบบทำอะไรที่แบบ ไม่ค่อยจริงใจหรือ พูดไม่หมดหรือพฤติกรรมเขามันดูลับๆล่อๆแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์จากที่แบบมันควรจะเป็นในทิศทางที่ดีที่แบบว่าจริงใจมันกลับกลายเป็นไม่ใช่ อยู่ในช่วงการฮีลความรู้สึกอยู่ในช่วงแบบอยากจะปรับความเข้าใจนะแต่แบบสถานการณ์บางทีอาจจะยังไม่เอื้อให้เขาแบบ ได้ข้ามไปหรือแบบเนี่ยกำลังรอเรือเข้ามาที่ฝั่งแล้วก็โอเคเดี๋ยวไปต่ออะไรเงี้ยบางทีอาจจะยังรู้สึกว่ามันยังมีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่มันยังไม่สว่างพอที่จะสามารถทำมันได้แต่ก็อยากมีการพูดคุยอยากจะสื่อสารอยู่ไอ้แต่ว่าเขาน่าจะทำอะไรไม่โอเคกับคุณมานะคะแต่ก็อยากที่จะมีการปรับความเข้าใจแต่ว่าเขากลัวว่า สิ่งที่เขาจะให้ความรู้สึกที่เขาจะให้คุณคุณจะอิกนอเขาคุณจะไม่สนใจเขา ก็แบบแป๊บนึงก็ได้รอสถานการณ์ให้ดีกว่านี้ก่อนรอให้แบบฮีลความรู้สึกให้ดีกว่านี้หรือรอให้ตัวเองมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือ จัดการอะไรบางอย่างให้มันสมดุลกว่านี้นะคะ สถานการณ์ความรักของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนเมษายน 65 เป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน The Lover King of Cups ค่ะราชาถือถ้วย The Hangman The Strength แล้วก็ Seven of Wands 7 ไม้เท้า สำหรับนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณในช่วงเดือนเมษายน 65 นะคะ เคลียร์กันให้รู้เรื่องก่อนไหม คือบางทีมันเหมือนแบบว่า ไอ้สาวว่าคุณน่าจะแบบว่าขั้นสุดกับคนคนนี้เหมือนกันนะ มันเหมือนแบบว่าเป็นคุณปะที่แบบว่า เป็นผู้ให้อ่ะ เป็นคนที่จัดการ เป็นคนที่แบบทำอะไร หลายอย่างเพื่อคนนี้มาเยอะแล้วว่าเหมือนแบบดูแลประคบประหงมแบบขั้นสุดนี่แบบ ดูแลแบบอย่างกับลูกในไส้แล้วนะ แต่แบบบางทีแบบพฤติกรรมเขายังอาจจะยังไม่เปลี่ยนแปลงไหม สิงโตไงก็เป็นสิงโตงั้นหรือเปล่า แต่สิงโตคนนี้อยากจะมาขอโอกาสอยากที่จะหยิบยื่นความรักให้ แต่แบบไอ้สาวว่าคุณชะลออ่ะ คุณขอคิดก่อนนะ บางทีอ่ะ คุณอาจจะได้รับการ การดูแลการ take care หรือว่ามีคนเข้าหาคุณเพราะว่าเขายังรักคุณเขายังมีเสน่หาต่อคุณเขายังมี passion ต่อคุณอยู่เขาอยากได้คุณกลับมาเป็นของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่สาวว่า คุณไม่ง่ายอ่ะพิจิก คุณไม่ง่ายนะคะเพราะคุณรู้สึกว่า ไอ้นี่มันทำให้คุณรู้สึกว่ามัน ไม่สมควรง่าย <laughs> แล้วก็ เจ็ดไม้เท้าก็คือ ไอ้สาวว่าคุณยัง ไม่เปิดรับเขา ขนาดนั้นน่ะ แต่การเข้ามาของเขาจะทำหน้าตาเศร้าๆสร้อยๆหงอยๆแบบหยิบยื่นถ้วยให้เอาไหมล่ะอะไรเงี้ยแต่คุณจะห้อยหัวเลยอะค่ะคุณจะรู้สึกว่า <laughs> แป๊บนึงกูขอคิดก่อน มึงรักกูจริงปะเนี่ยหรือแบบมึงเข้ามาเพราะอยากได้อะไรจากกูมึงขัดกูไม่ได้เพราะอะไรมึงรักกูจริงไหมหรือว่ามึงอยากได้อย่างอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย กูรู้แหละว่ากูเป็นที่ถูกตาต้องใจมึงแต่แบบอะ แต่ถ้ากลับมามึงดีกูปะมึงก็ดื้อเหมือนเดิมใช่ไหมมึงก็มากัดหูกูอีกแล้วก็ไงกูก็ต้องมาคอย control มึงกูก็ต้องมาคอยตามใจมึงอะเนาะแล้วก็แบบมึงก็ทำอะไรตามใจตัวเองด้วยเหมือนเดิมใช่ไหมแม่งปัดทิ้งแม่งเลยเกิดอะไรเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์ที่ว่าคุณจะแบบขอนิ่งคิดก่อนเพราะว่า เขาคือคนเดิม <laughs> ที่เคยกระทำอะไรต่างๆมาให้คุณได้เห็นหมดแล้วแล้วก็มาขอโอกาสจากคุณแบบว่าเอ้ยก็ยังรักอยู่อะอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งคุณก็แม่งแบบจะอย่างเงี้ย ออกไปอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบว่าเจ็ดไม้เท้าที่แบบว่า รำคาญมึงมากคือแบบถ้ามึงมาแล้วไม่ดีกูไม่อยากจะต้อนรับอะไรมึงเลยกูขอคิดก่อนอะไรเงี้ยคือมันเป็นอารมณ์ที่ว่าต่อให้คุณมีความแบบห่วงใยเขา take care เขาก็จริงแต่แบบบางทีมันก็น่ากลัวการที่แบบว่าพฤติกรรมมึงมันหนังไก่เกินความจำเป็นน่ะ <laughs> คุณก็จะดูปัดๆอยู่นะแต่แบบว่า ก็ไม่ถึงกับปัดแรงแต่ก็แบบกูขอคิดก่อนน่ะกูไม่ตัดสินใจแรงนั้นแหละกูเหนื่อยอะไรประมาณเนี้ย หรือบางทีในเรื่องของความสัมพันธ์การที่คนคนนี้เข้าหาคุณอ่ะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่า มีเสน่ห์อ่ะมันก็เลยแบบว่าคนยังมีคนที่ยังคงตอมเขายังคงลุมเขาอยู่แล้วคุณก็รู้สึกว่ากูขี้เกียจต้องมาสู้กับเหล่า หมู่มวลประชากรของมึงอะไรอย่างงี้ด้วยกูก็รู้สึกนะถ้ามึงชอบกูจริงๆมึงก็ทำอะไรมันเคลียร์หน่อยถ้าไม่เคลียร์กูก็ขอคิดก่อน <laughs> อย่างเงี้ย แม่งชีวิต นะมันแล้วแต่เคสนะคะโอเค คนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงสถานการณ์ของเขา <laughs> ในช่วงเมษายน65เป็นอย่างไร เสียงกูจะเปลี่ยนไปไหนก่อนอะ Five of Swords 5 ดาบ Nine of Wands 9ไม้เท้า ขั้นสุดอะ Ten of Wands 10ไม้เท้า The Chariot The Magician มันน่ามั่นใจแล้วหนึ่ง <laughs> ความแบบ ความผู้นำความผู้ใหญ่บ้านแบบขั้นสุดความสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ <laughs> พี่สาวขอโทษ มัน feel เนี้ยมันเหมือนแบบ คู่เนี้ยต่อให้เขาจะแบบว่า รู้นะว่าแบบ มันดูยากเย็นเนาะมันอาจจะเข็นใจประมาณนึงอ่ะเพราะมันก็ก้าวไม่เท้าสิไม่เท้าเขารู้แหละว่ามันเป็นเรื่องยากหรือแบบว่า มันเหมือนแบบเขาเองถูก พวกเฉยแล้วก็ถูกแบบไม่สนใจอะไรแล้วซึ่งแบบเขาพยายามที่จะถือดาบแล้วเรียกมาแบบมาสู้กับกูก่อน ให้แบบให้กูชนะใจมึงก่อนอะไรแต่แบบ <laughs> อีกฝั่งนึงอ่ะ เดินหนีเข้าป่าไปแล้วก็แบบโอ๊ยเรื่องของมึงอะเล่นตัวเองมึงเล่นตัวเองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแทงตัวเองไปเลยไปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันก็เป็นอารมณ์ที่ว่าเอ้ย ทำไมเขารู้สึกถึงความแบบถูกปิดกั้นหรือความที่แบบโอ้ทำไมมันยากจังในการที่จะแบบว่าจะสู้หรือจะทำอะไรเพื่อใครแต่ที่จริงเขาก็มีความมั่นใจในตัวเองในระดับหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยฉันว่าฉันทำได้นะฉันว่าฉันเก่งฉันว่าฉันมีความสามารถแล้วก็แบบว่าคนคนนี้ฉันรู้จักเขามาอย่างเงี้ยเดี๋ยวฉันต้องทำแบบประมาณนี้วันนี้ฉันต้องสู้ให้เขาเห็นเขาจะได้ใจอ่อนกับฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ บางทีอะความมั่นใจอะแม่งก็มีความไม่มั่นใจอยู่ด้วย คือเปอร์เซ็นต์ของความที่แบบว่าถูกปิดกั้นอะไรเงี้ยมันเยอะไงแต่เหมือนเขาก็ให้กำลังใจตัวเองอยู่แหละแล้วก็แบบว่ายากแค่ไหนกูว่ากูก็จะสู้แล้วก็จะทำให้มันได้อะ คือถ้าแนวนี้ไม่ได้กูต้องใช้อีกวิธีนึงแล้วก็แบบเข้าหาเขากูสู้กูเป็นนักสู้พันข้าวเหนียวกูสู้ตายอยู่แล้วต่อให้ม้ามันจะวิ่งไปอีกคนละทางแต่กูก็จะรั้งมันกูจะ control มันให้วิ่งตรงไปเพื่อไปหาเธอ จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยนี่เหนื่อยนะคะเดือนเมษายน ไอ้นี่เหนื่อยมากแล้วก็แบบว่าไม่มีใครเล่นด้วยอ่ะพูดดีๆไม่มีใครเล่นกับเขาด้วยแล้วก็แบบ คืออยากจะทำอะไรให้เห็นแต่แบบคนคนนั้นกลับไม่ได้สนใจมันก็เลยแบบโอ้โหตั้งกำแพงใส่กูกูไม่รู้จะทำไงต่อแล้วแต่แบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่แบบกูก็จะสู้เพื่อให้ได้ความสัมพันธ์นี้มา บางทีคนที่คุณคุยนึกถึงเนี่ยอาจจะเป็นชาว <laughs> กรกฎไหมหรือเป็นชาวต่างชาติด้วยก็ได้นะคะ มีความแบบ เขาดูพยายามอะ ต่อให้เขาจะถูกทอดทิ้งหรือไม่สนใจหรือแบบบางทีอาจจะถูกทำร้ายความรู้สึกนิดนึงว่าแบบว่าเฮ้ยเราไม่เป็นที่ต้องการของตลาดโลกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะแบบ เขาก็จะทำมันอะเขาก็จะสร้างความมั่นใจของเขาขึ้นมาอยู่ดีอะไรเงี้ยความ The Magician เขาอะนะ ไพ่อยากบอกแนะนำอะไรชาวราศีพิจิกนะมา King of Pentacles ราชาถือเหรียญ The Strength King of Swords ราชาถือดาบ Breaking the Chain True Love Karmic Relationship Re-energize Turn away Solitude สำหรับนะคะ ชาวราศีพิจิก ไอ้สามไม่แน่ใจว่าคุณจะเอาเขาหรือเปล่าอ่ะมันเหมือนแบบว่า บางทีคนนี้อาจจะทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างกับคุณที่แบบว่า อาจจะทำอะไรตามใจตามความต้องการตัวเองตัดสินใจอะไรที่ค่อนข้างแบบฉิบฉับหรือเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอะนะแต่แบบ การที่คุณต้องเจอเขาหรือว่า การที่เขาจะทำแบบนี้กับคุณอะแล้วทำให้คุณเสียใจหรือว่ารู้สึกโดดเดี่ยวกับการที่แบบว่า มีก็เหมือนไม่มีหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีมันเป็นความสัมพันธ์ที่ว่ามันเป็นกรรมอะค่ะเป็นกรรมที่แบบว่าเหมือนต้องคุณต้องมาชดใช้กับคนคนนี้ที่แบบชดใช้ด้วยการกระทำที่เขาต้องทำอะไรตอบกลับคุณไปแบบนั้นแล้ว แล้วด้วยการที่เขาทำแบบนี้มันทำให้คุณค่อนข้างแบบ ดาวอะค่ะ อารมณ์แบบ ไม่ไหวหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันถาโถมมาที่คุณแล้วคุณรู้สึกว่ามันมีแต่เรื่องไม่ดีจังเลยกับความรักความสัมพันธ์ทั้งที่คุณก็เป็นคนที่จริงจังอ่ะ คุณก็เป็นคนที่ต้องการความสัมพันธ์ที่ดีที่โอเคก็อยากจะหยิบยื่นเหรียญอะไรให้ใครสักคนนึงที่แบบว่าเข้าใจเราหรือรักเราจริงๆอ่ะแต่แบบคนคนเนี้ยกลับมาแบบดูด energy ความรักของคุณไปหมดแล้วมันทำให้ สิ่งต่างๆที่มันอยู่กับตัวคุณอ่ะมันมีแต่ความเสียใจมันมีแต่ energy ด้านลบอะค่ะความไม่โอเคต่างๆเพราะฉะนั้น บางทีไพ่อยากให้คุณแบบ เติมพลังกับตัวเองสักนิดนะคะเพราะคุณสูญเสีย energy แบบคนนี้ไปเยอะมากๆไอ้สามไม่แน่ใจว่าคุณจะเอาเขาไหมอ่ะ คือ คนคนนี้นะต่อให้มันมีความแตกต่างแต่สามว่ามันมีความรักที่ดีกันอยู่อ่ะ ไอ้สามว่าคนคนนี้น่าจะเข้ามาในทิศทางที่ว่า เป็นคู่ ที่ต้องมาคบกับคุณ ต้องมาทำอะไรแบบนี้กับคุณแล้วก็ต้องมีการห่างกันไปบางทีไอ้สาวว่าคุณยังต้อง จำเป็นที่จะแบบว่า ต้องไปจากคนคนนี้เพื่อที่จะแบบไปเจอกับความรัก ที่ดีกว่า คุณต้องเติมพลังอะเพื่อไปเจอรักแท้ที่ดีกว่าคนคนนี้ที่คุณจะไม่ต้องเหนื่อยที่จะต้องแบบทำอะไรเพื่อเขาหรือว่า คนคนนี้มีพฤติกรรมที่แตกต่างจากคุณเกินไป คนคนนี้เข้ามาเพื่อให้คุณได้ชดใช้กรรมกันและกันนะคะแล้วก็ออกไป ไม่ต้องเชื่อไอ้สาวก็ได้นะ แต่ก็แบบ ก็แบบค่อยๆดูพฤติกรรมเขากันถ้าสมมติเขามีการกลับมาหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากจะลองให้โอกาสไหมก็ลองดูอ่ะไอ้สาวมันก็ เพราะว่าคนที่ อยู่หรือคนที่เจอสถานการณ์ไม่ใช่ไอ้สาแต่มันเป็นคุณพิจารณาได้เลยนะคะ ถ้าไม่ไหวก็ออกมานะคะเพราะว่ามันดูแบบเหมือนแบบคนคนนี้จะทำอะไรกับคุณมาแบบ จึกๆอ่ะค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวพิจิกมาดูกัน ธาตุดินมังกรประสบการณ์ Mercury เมถุนแอร์ธาตุลมเมถุนตุลกุมโอเคนะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย